น้อมคำนมัสการท่านสมณะที่เคารพอย่างสูง กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงกราบคารวะครูที่เคารพอย่างสูงได้เจริญตามสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ขออนุญาตมาส่งการบ้านโจทย์ปฏิสัมพันธ์ค่ะ ระหว่าง เดินทางกลับเข้ามากรุงเทพค่ะ ก็มากับหลานหลานก็จอดรถ แวะแล้วก็ ไปซื้อขนมมามากินค่ะ แล้วก็ขณะที่หลานก็กินขนม มันได้กลิ่นกาวปลาออกมาค่ะ กิเลสมันไม่ชอบ มันเริ่มทุกข์ค่ะมันบอกถ้าเขาไม่กินขนมปลาเส้นเนี้ย มันจะสุขใจมากกว่าค่ะ ก็ได้คุยกับมันว่า เองจะทุกข์ไปทำไมเมื่อก่อนเองก็ชอบกิน ยิ่งกินก็ยิ่งมันไม่ใช่เหรอแต่กิเลสมันบอกว่าเมื่อก่อนนะใช่แต่ตอนนี้มันไม่ได้กินแล้ว แล้วที่หลานก็กินกันมันก็เหมือนเองสมัยก่อน นั่นแหละ เองก็รับไปสิ รับแล้วมันก็หมดไปไอ้กิเลส เองอย่าไปเพ่งโทษ หลานนั้นเดี๋ยววิบากหลานมันจะเข้า เองต้องขอบคุณหลานนะตามให้เห็นเห็นว่าไอ้กิเลสตัวนี้ยังเหลืออยู่ เองอ่ะต้องฝึกให้ได้ทุกเรื่อง ขนมจะมีกลิ่นแบบไหนก็รับให้ได้ทั้งหมด เข้าใจไหมกิเลสมันก็เข้าใจค่ะมันก็นั่งดมกลิ่นไป ด้วยใจที่เบิกบานขึ้นกับครู ประมาณนี้ค่ะช่วยชี้แนะให้ปัญญาด้วยค่ะครับขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สาธุ อยากได้อะไร
มันไม่อยากให้หลานกินขนม ที่มีกลิ่นปลาแรงขนาดนี้บนรถค่ะ
อืม แล้วกลิ่นอะไรแรง
จริงๆไอ้กลิ่นกิเลสมันแรงกว่าค่ะคุณลูก
อืม เห็นไหม เรา กลิ่นที่แรงพลังงานที่แรงที่ทำให้เราทุกข์เนี่ยคือกลิ่นคาวของกิเลส ที่มันเป็นรังเกียจนะส่วนกลิ่นพวกปลาเส้นอะไรเนี่ยแป๊บเดียวมันก็หายนะฮะเราก็เคยทำมาเอ้าล้างกิเลสได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะพอล้างกิเลสได้มันก็ ใจมันรู้สึกดีขึ้นค่ะคุณลูกไม่เหมือนตอนแรกค่ะ
อืม อืมนี่แหละอยากที่ปิดเขาเรียกว่าอยากเล็กๆน้อยๆอะไรก็อยากไปซะหมด ไม่เหนื่อยมั่งเหรอ อืม เหนื่อยเปล่า
เหนื่อยเหนื่อยค่ะคุณลูก
แล้ววันหนึ่งปฏิสัมพันธ์กับไม่รู้กี่คนไม่รู้อยากกี่เรื่องต่อกี่คน
ใช่ค่ะ
พลังงานจ่ายไปไหนหมดอ่ะเออ
อืม
จ่ายให้ใครพลังงานอ่ะ
กิเลสเอาไปกินหมดค่ะคุณลูก
เออนั่นแหละพอกิเลสเอาพลังงานไปกินมันก็ไม่มีพลังงานที่จะมา ทำคุณงามความดีไม่มีพลังงานที่จะมาสู้กับ กิเลสมันกินแรงนะ วันวันหนึ่งอ่ะพวกเราต้องทวนว่า เราใช้พลังงานอ่ะ ไปกับอะไร มากที่สุด ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย เทียบออกไหม ใช้พลังงานไปกับอะไร ใช้พลังงานไปกับชอบชัง หรือใช้พลังงานไปกับการฟังธรรม การสนทนาธรรม การแสดงธรรม ใช้พลังงานไปกับอันไหนมากที่สุด อืม
ค่ะคุรุพลังงานที่ไปใช้ในการฟังธรรมไม่ค่อยมีค่ะคุรุเอาไปใจ ใช้ไปกับกิเลสมากกว่าค่ะคุรุอืม
เออ ใช้ไปกับความชอบความชัง มันก็กินแรง มันก็ปัญญามันก็น้อยลงอะดิ นะคะ ดังนั้นเราต้องรู้นะ การประมาณในการใช้พลังงานของเรา เนี่ยแหละพลังงานพึ่งตน พึ่งไปทางไหนล่ะ ถ้าพึ่งไปทางชอบชังมากๆ มันก็ต้องทุกข์มากไง แต่ถ้าพึ่งไปทางเป็นไปเพื่อเหตุแห่งวิมุตติห้า มีการหมั่นฟังธรรม หมั่นแสดงธรรม หมั่นใคร่ครวญทบทวนกิเลสของตัวเอง ด้วยสมาธิที่ตั้งมั่นก็จะมีศีลคุ้มครองใจ ก็จะมีปัญญาพาตัวเองพ้นทุกข์ ดังนั้นเราต้องเป็น เป็นสสของพรรคสัมมาธิปไตยเนี่ย ก็ต้องรู้จักใช้พลังงานพึ่งตน จะพึ่งพลังงานไหน นะ วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เรามีเปอร์เซ็นต์พลังงานพึ่งตนไปทางไหนล่ะ เออ เราก็ต้องฉลาดที่จะใช้พลังงานพึ่งตนให้เหมาะให้ควรที่จะเป็นประโยชน์ต่อเราต่อโลกใบนี้ นั่นนะพลังงานไปชังคนนั้นชังคนนี้อยากได้จากคนนั้นอยากได้จากคนนี้ มันก็แรงมันก็หมดมันก็เหนื่อย ไม่มีพลังงานที่จะมาดันพิษดันโรคดันเรื่องร้ายออก เราก็ป่วย ป่วยเสร็จมันก็โง่ เพราะมันก็ไปเร่งผลอยากให้หายไวๆไวๆ มันก็วนอยู่ในเนี่ยโศกะปริเทวะไข้ควรลำพันเนี่ย ดังนั้นแต่ละวันคุณต้องตรวจสอบพลังงานของคุณว่าคุณจ่ายพลังงานไปกับอะไร ใครจะทำอะไรมันก็เรื่องของใคร แต่เราไม่ไปเกี่ยวไปข้องไม่ไปชอบไปชังเขาให้รู้ความจริงตามความเป็นจริง พลังงานคุณก็เหลือเยอะ พอเหลือเยอะมันก็ดันพิษดันโรคดันเรื่องร้ายออก ก็เอาพลังงานนั้นมาบำเพ็ญกุศลต่อ อย่างเงี้ย ดังนั้นไปทวนนะ แต่ละวันน่ะ ใช้พลังงานอะไรนะจ๊ะ จบ
ค่ะคุรุเข้าใจแล้วค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
อืม อยากบรรลุธรรม อยากมีปัญญาฆ่ากิเลส แต่วันหนึ่งใช้พลังงานจ่ายอะไร เออ แล้วมันจะได้ตามที่เราหวังหรือเปล่า นึกออกไหมล่ะ
ค่ะนึกออกกับคุรุอืม
เออ ก็ไปแก้ไขนะจ๊ะ อ้าว ให้กำลังใจจ้ะ สู้ๆ นิมนต์ท่านสมณะเลยค่ะ
เอ่อความอยากที่ทำให้ทุกข์เนี่ยเขาเรียกว่าตัณหาตัวไหนโยมนิด เป็นตัณหาตัวไหนเป็นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเป็นตัณหาตัวไหน ไม่อยากให้เขาทำอย่างนั้นนะเขาเรียกตัณหาตัวไหน รู้ไหมอ่านออกไหม
เป็น เป็นกามไหม
เป็นกามหรือภวะหรือว่าวิภวะ แสดงว่ายังไม่เข้าใจตัณหาทั้งสามมากพอต้องไปศึกษาต่อแล้วเนี่ยนะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เป็น
ไป
อืม
ภวตัณหาเปล่า
ศึกษาเรียนรู้ อ่าเป็นภวะตัณหาความอยากไม่ให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ เออเขาเรียกว่าภวะตัณหา นะ เพราะฉะนั้นการที่ไม่อยาก อะไรก็ตามแล้วไม่ได้ตามที่อยากก็เป็นทุกข์นี่แหละเรียกว่าทุกข์ที่เกิดจากภวะตัณหาโยมก็ต้องไป สร้างปัญญาขึ้นมาเพื่อสู้กับมันนะ ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไง ถ้าไม่ได้อย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไงไหมชีวิตเราอย่างนี้ก็จะรู้นะสุดท้ายแล้วก็สามารถล้างมันได้ไม่ต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้ เป็นอย่างเขาก็ได้เออ เหมือนคุณรู้ว่าอันเนี้ยไอ้กลิ่นข้าวกินอะไรเนี่ยมันอยู่กี่นาทีเชียว มันก็หายจากจมูกเราแล้ว ใช่ไหมแต่ถ้าความไม่พอใจไม่ชอบใจที่เราเก็บไว้น่ะมันจะอยู่กับเราชั่วกาลนานเลยนะจะบอกให้ นั่นคือให้ไปล้าง ให้ไปล้างใจของเราตรงที่มันยึดอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นั่นแหละทุกเรื่องเลยตั้งแต่ที่บ้านที่ทำงานถนนหนทาง เราอยากให้คนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่าภวตัณหาทั้งนั้น ไม่อยากให้รถติด เฮ้ยอยากให้รถไม่ติด อยากให้ฝนไม่ตกอยากให้แดดไม่ร้อนอยากให้อากาศไม่หนาวเป็นภวตัณหาทั้งนั้นที่ทำให้เราทุกข์อยู่แล้วแล้วเล่าเล่าส่วนใหญ่ไม่อยากให้ที่ทำงานเป็นแบบนี้คนร่วมงานเป็นแบบนี้ ไม่อยากให้โรงเรียนของหนูเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นภวตัณหาทั้งนั้นนะ เออเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องของภวตัณหานะเราจะลดความทุกข์ได้เยอะมากเลย เพราะฐานพวกเราส่วนมากที่ทุกข์ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ทุกข์เพราะภวตัณหาเป็นส่วนใหญ่ ทุกข์จากกามตัณหาก็น้อยลงนะ เพราะฉะนั้นที่ทุกข์ส่วนใหญ่ในฐานพวกเราคือภาวะตัณหาทั้งนั้นแหละ แต่ละคนถ้าเข้าใจนะไปเพียรล้างนะทุกข์จะลดลงมากเลยนะเอาสาธุ
น้อมกลับขอบพระคุณค่ะ อยากนำไปปฏิบัติค่ะ